อะไรนะ
น่ารักมากเลย
ชื่อ
ลาบูลาบู
<laughs>
น่ารักมากเลยอ่ะหนูหนูอดไปจับฉลากแต่ว่าหนูได้
ใช
คนที่ไปจับไม่ได้นะคะ
่ เออ
ก็ดูเอาเนาะ ว่าใครต้องได้เนาะ
<laughs> ฮัลโหลเธอ วันนี้เราจะมาแกะบา Labubu กัน
ไม่มีของหนูเลย
มีสิพี่อองอ่ะ
อะไร
พี่อองจะเอาตัวไหน
หนูเอาสี่สี่เขียด
secret ไม่มี
ใช่ป้าเตยซื้อมากี่กล่องอ่ะ
ป้าซื้อมากล่องหนึ่ง
โอ้ยไม่พอลูกหลานเต็มไปหมด
เอออยากได้ตัวไหนอ่ะ เดี๋ยวแกะดู
แต่ป้าเตยได้ secret ปะ
ไม่ไม่บอกพี่เอิงต้องดูเอง ถ้าได้ secret พี่เอิงจะเอาไหม
อ้าว
อ่ะ
แต่
อันที่หนึ่ง
สีฟ้า
นี่สีฟ้า
น่ารักนะ
อันที่สอง
ป้าตือชอบสีอะไร
ชอบอะไรก็ได้
น่ารักอ่ะ
น่ารักไหม
น่ารัก
ตัวที่สอง
สีม่วงเหรอสีเทา
สีเทา
โอ้ยสีเทาก็น่ารักอ่ะ
น่ารักไหม
น่ารัก
อ่ะ ตัวที่สอง
สีตัวที่สามแล้ว
ตัวที่สาม นี่เงียบๆหน่อยได้ไหม Labubu ตกใจเรื่องจาน
Labubu หน่อยสีเขียว
สีเขียวน่ารักไหม
น่ารักตรงว่าสีชมพูสีเข็นได้เลยใช่ปะ
สีชมพูมีอ่ะ มีไหม เดี๋ยวดูก่อน พี่เอิร์กว่าไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะสีอะไรอ่ะ
พี่เอิร์กจะเอาเดี๋ยวก่อนนะ
สีดำอุ้ยหนูชอบสีนี้นะน่ารัก
สีนี้น่ารักไหม
น่ารัก
สีนี้พี่เอิร์กชอบ นี่สีอะไรนะสีน้ำตาล
น่ะ สีน้ำตาล อุ้ยมี secret ไหมเนี่ย อุ้ยอะไรสีอะไรอุ้ยสีชมพ
สีชมพูู พี่เอิร์กเอาสีอะไร
เอาสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
แล้วป้าตือเอาไปห้อยกระเป๋าหมดเลยดิ
ใช่
อุ้ยอันนั้นก้อนสุดท้ายเหรอ
กล่องสุดท้ายแล้วอ่ะ
secret ปะ
secret นะหนูว่า
ป้าตือสวดมนต์เป็นด้วยเหรอ
<laughs>
อุ้ยสีครีมเหรอ
สีครีมอ่ะสรุปแล้วเนี่ยได้มา
อันไหนคือ secret อ่ะ
ไม่มี
อ้าวแต่มันก็น่ารักหมดเลยนะ
ใช่พี่เอิร์กพี่เอิร์กพี่เอิร์กว่าสีไหนเหมาะกับพี่เอิร์ก
หนูว่าสีน้ำตาลเหมาะกับหนู
อ่ะสีน้ำตาลใช่ไหมแล้วสีไหน สีไหน สีไหน สีไหนที่เราบอกว่า
อุ้ยสีชมพูน่ารักเนาะ
นี่ ไหนนะ
สีชมพูก็น่ารักนู่นนี่หนูว่าสีน้ำตาลน่ารักสุด
สีชมพูพี่เอิร์ก สีน้ำตาลใช่ป่ะ
ใช่
ใช่พี่เอิร์กเอาสีน้ำตาลส่วนป้าเอากี่สีดีป้าเอา
ป้าเอาห้าสีเลย
ห้าสีเลย
ใช่เนี่ยแล้วก็เดินแบบนี้แหละ
นี่ ดีมาป้าหน้าเหมือน
เอาติดชุด
Labubu ไหม
เหมือนเขาทำมาจากป้าตือนะ Labubu
<laughs>